信じてるものを強く引き寄せる。凍えた眼差しも守ってあげるから。
ไอ้ biome เนี่ยฮะ มันหาได้ที่ไหนก็ไม่รู้นะ แต่ผมเจอ ดูในคลิปของคนอื่นแล้วโอ้ตก ดูในคลิปคนอื่นแล้วมันติดกับ biome หิมะฮะ ก็แปลว่า มันต้องอยู่ติดกับ biome หิมะแน่นอนฮะ เพราะว่าผม generate map มาแล้ว มันก็อยู่ติดกับ biome หิมะนะ นี่ผมก็เดินมาที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวผมจะ creative mode ขึ้นไปให้ดูนะ นี่ไงฮะ biome หิมะ biome jungle นะ มีโอกาสเป็นไปได้นะที่ ถ้าเจอ biome หิมะแล้ว biome jungle จะอยู่ใกล้ๆนะ นี่เป็นผมเดาเอานะ ว่ามันจะติดกับ biome หิมะอะฮะ ก็ไปหาดูนะ นี่หิมะ dungeon ด้วย เราจะมาเอาชีวิตรอดกันใน biome หิมะ แล้วก็ biome jungle นี้นะฮะ สังเกตว่าต้นไม้สูงริบลิ่วเลยนะฮะ เราจะไปดูต้นที่สูงสุดกันนะฮะ ว่ามันสูงถึงความสูงเท่าไหร่ นี่ก็เป็นภูเขาแล้วมันก็มีใบต้นไม้อยู่เนี่ย โอ้โห พระเจ้าจอร์จมันสูงมากเลยอ่ะร้อยยี่สิบสาม ไม่สิร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบแปดนะฮะ โอ้โห สูงมาก นะฮะ biome jungle นะฮะ เรียกว่าไม้เหลือเฟือ อืม อืม อะไรเนี่ย มีเห็ดบนต้นไม้ได้ไงเนี่ย อืม แล้วก็เป็นภูเขาสูงๆอย่างนี้นะฮะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็มันไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะฮะ ของใหม่เขาพูดไปแล้วใช่ไหมไอ้นี่ใช้จุดไฟได้ เออบอกไว้ก่อนนะ อย่าคิดอะไรพิเรนเด็ดขาดเลยนะ อย่างเช่นเอาไฟไปปึบอย่างนี้นะฮะ รับรองนะฮะ ไม่เหลือนะ biome jungle นะฮะ ไป โอ้โห รับรองว่าร้อนแรงจนไม่รู้จะร้อนแรงยังไงฮะ เพราะต้นไม้มันติดกันเป็นเบืออย่างนี้เลยนะฮะ แต่ถ้าอยากเล่นนะฮะ ก็ copy map ไว้อะ แล้วก็ เผาตามสบายเลยนะฮะ โอเคนะ ปิ้ว คราวนี้นะฮะอะไรเนี่ย ไก่ดำเหรอ ไก่ดำเหรอนายอ่ะอ๋อล่วงไปซะ ไก่รับไปอ่ะ อ่านะฮะสำหรับวันนี้ก็แต่ผมก็ยังไม่เจอแมวนะ อ่ะ เดี๋ยว ลืม ลืม อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เกือบลืม เกือบลืม เรื่องสำคัญไปซะสนิทเลยนะฮะ อืม เข้าแบบนี้ก่อน อ่ะ มีคนบอกว่าแมวถ้าอยากจะเลี้ยงแมวให้เอาปลาให้มันเรามาเราจะมาดูกันว่ามันจะถูกต้องไหมปลาอยู่ไหนเอ่ย ปลาเห็นบอกว่าต้องเป็นปลาดิบนะ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดูเลย นะฮะปลานะเดี๋ยวปลาอยู่ไหนวะเอ้าหาปลาไม่เจอ เอ้ยเอ้ยอ้าวปลานี่ไง raw fish กับ cooked fish ชิคคุก cooking fish อะไรเนี่ยเออ cook fish cook fish ให้มันเลยอ่ะอ้าวอะไรเนี่ย ให้ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นปลานี่ เดี๋ยวตอนมันเข้ามุมก่อน เอ้า อะไรกันเนี่ย ทำไมไม่ได้อ่ะ แป๊บนะอ้าวก็ใน YouTube เห็นบอกกันว่าให้เอาปลาให้มันกิน เอ๊ะอ้าวแล้วทำไมมันไม่ได้อ่ะเนี่ยเอ๊ะ เห็นเขาบอกว่าต้องรอมันเดินเข้ามาใกล้ๆนะ งั้นรอก่อนละกัน อืมรอมันเดินเข้ามาบ้านนี้มันก็กว้างซะด้วย อืม เดินเข้ามาสิหนู come on baby เมียว เข้ามาสิ แมวบ้า เราเดินเข้าไปใกล้ๆมันหน่อย ย่อย่อย่อ นะอยู่ตรงกลางบ้านเนี่ยเดี๋ยวมันเดินเข้ามาเองนะฮะ น่าจะนะ อืม อะไรกัน อ่ากลับมาอีกครั้งนะฮะโอ้มันหลุดจังเลยเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ ถ้าทาง Windows ผมจะไปนะฮะ อืมแล้วเมื่อไหร่แมวมันจะเข้ามาใกล้เนี่ย งั้นเราต้องใช้วิธีเกรียนกันหน่อยแล้วอ่ะ โบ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 นะฮะ เอาแม่งให้เต็มเลยนะฮะหกสิบสี่ตัวมาเลย อืมเสกเสก นี่แมวเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วนะฮะตอนนี้แมวเพียบ เพียบเลยโอ้โห วิ่งหนีกันไปหมดเลยเอาไงดี มานี่มามากินปลามาเมียว มาแล้ว กินสิหนู อ่านะฮะ เอ๊ะแล้วทำไมตัวมันดำขึ้นเลยเนี่ย พอให้มันกินแล้วมันกลายเป็นแมวดำไปได้ยังไงเนี่ยฮะ ไม่เข้าใจจริงๆ แมวดำ นะ ใครเคยอ่านเรื่อง Black Cat มั่ง Black Cat ใครอ่านมั่งฮะ อ่านก็โพสต์ไว้นะ ไม่ไม่ต้องโพสต์ก็ได้ ไม่ต้องแค่ถามนะฮะว่าใครอ่าน อืม ก็ ช่วงนี้ที่ไม่ได้อัพคลิปขี้เกียจไม่ใช่ ไม่ใช่ขี้เกียจอย่างเดียวฮะ ติดการ์ตูนญี่ปุ่นมากเลยช่วงนี้ หาการ์ตูนญี่ปุ่นดูหลายเรื่องเลยฮะ โอ้โห ช่วงนี้อ้าวเมียวเหรอเมียวเมียวตาม ช่วงนี้บ้าการ์ตูนญี่ปุ่นมากเลยฮะ โอ้โห บ้าแบบบ้าสุดๆ ก็ เอาไว้ว่างๆนะ เดี๋ยวจะอัพให้ดูนะฮะ การ์ตูนญี่ปุ่นนะ ดูแล้วก็โหลดมา ดูแล้วก็โหลดมานะฮะ ร้องจังเลยเดี๋ยวปะตบเลยเนี่ย แมวเนี่ย ยิ่งบ้าแมวด้วยเนี่ย นี่ตีซะ ว่าแล้วก็เอาซะเลย เอาหางตก เอ เออ รู้สึกต้องเป็นปลาดิบนะฮะ อืม แล้วหางมันตกงี้เอาอะไรให้มันกินเลยเนี่ย เนื้ออยู่ไหน เนื้อ เอ๊ะ เนื้อ นก เนื้อ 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 อยู่ไหน นี่เจอแล้ว สเต็ก เอาสเต็กให้มันกิน อ่า กินไม่ได้ อะไรกินได้มั่ง โบ๊ะ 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 อืม ก็ไม่กินอยู่ดีฮะ นะ ปล่อยมันไปนะฮะ เราจะเสกปลามาเยอะๆนะฮะ จบ แล้วเดินเข้าไปใกล้ๆ ทำหน้าอย่างนี้ก็เดินเข้าไป อืม อุ้ยมาแล้วมาเพียบเลยอ่ะ สงสัยได้กลิ่นปลา เอาเอาเอาโอ้โห โอ้โห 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 หนีหมด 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 โบ๊ะ เอ้ยอะไรกัน ทำไมมันไม่กิน มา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  มากินปลาเร็วๆเข้าเมียว เมียว มาเร็ว มาเร็ว กินปลาเร็ว เอ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย แค่ขยับนิดขยับหน่อยมันก็วิ่งหนีแล้วอ่ะ ดูดิ ดูมัน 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 โดะ โดะ เอ้ย โอ้โห ขวางทาง อ่า ตอนนี้เรามีแมวดำกับแมวขาวนะครับผม แมวขาวน่ารักอ่ะ มาเร็วมา กินปลาเร็ว กินปลาเร็ว โบ๊ะ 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 อ่า แมวดำ แมวขาว แมวดำ เอ่อ รู้สึกว่าจะนานนะ ถ้าจะจับให้หมด หกสิบสี่ ตัวนะฮะ ถ้าจะนานนะฮะ เอาหนีกันไปทำไมเลยเนี่ย อ่า เราเอาแค่สี่ตัวก็พอนะ จะเลี้ยงไว้ในแลบนะฮะ โบ๊ะ โบ๊ะ อ่า แมวเหลือง อ่า เราได้สามสีแล้วนะฮะ เราได้สามสีแล้วนะฮะ จะแมวเหลือง มีแมวเขียว แมวฟ้า แมวอะไรอีกไหมเนี่ย อยากรู้จริงๆอะ บัง มันบังอะ อืมแมวเหลืองสองตัวแมวดำสองตัวแมวขาวสองตัว ต่อไปเอาแมวเขียวมามั่งดิแมวชมพู แมวดำอีกแล้ว หนีกันไปอีกแล้ว มานี่มา come on baby มาเอฟเฟกต์นะฮะ แง้ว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  อ้าวหนีอีกแล้ว แมวขาวโอ้ขยับนิดหน่อยมันก็หนีแล้วนะฮะ ท่าทางมันจะไวมากเอาละได้เวลาแล้วนะฮะถ้าถามว่าได้เวลาอะไรคิวแมว ที่เหลือตายซะ ตายซะ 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 ตายซะเอ มีวิธีอะไรที่ทำให้คิวเร็วๆได้มั่งเนี่ย ตายซะ ตายซะ ตายซะอย่าร้องสิ เดี๋ยวก็ยิงให้เลย นี่ รังแกแมวนะเอาธนูยิงแมว อย่าร้องสิ ยิ่งร้องยิ่งอยากยิงอ่ะโอ้เราเป็นพวกชอบทรมานสัตว์นะฮะ นี่ไงร้องใหญ่ร้องใหญ่ ร้องใหญ่อ้าวยิงไม่โดนเว้ย ร้องเหรอ ร้องเหรอร้องเหรอ ร้องเหรอ ร้องเหรอแล้วเราก็วิ่งไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะฮะ ตึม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  ตอนนี้แมวเต็มแลบแล้วนะฮะไม่ต้องเรียกหาแมวนะฮะ แมวเต็มแล้วนะฮะ อะไรกัน เข้ามากินปลาเร็วเมียว โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ ช้าๆนะฮะ ช้าๆนะฮะต้องขยับช้าๆนะฮะ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องการแล้วนะฮะเดี๋ยวแมวเต็มแลบนะฮะ ยิงทิ้ง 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 ถามว่าเลี้ยงแมวไว้ทำอะไรนะแมวเราเอาไปทำอะไรได้นะฮะ สะดวกมากฮะเวลาลงดันเจียนไม่ต้องกลัว creeper นะฮะพาแมวไปตัวเดียวเหลือเฟือฮะ creeper กลัวแมวนะฮะอืมเดี๋ยว เออไม่เอาดีกว่าอ่าฮะแค่นี้นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะแมวเต็มแลบแล้วนะฮะ อย่าร้องขังมันไว้งี้นะฮะแล้วเราก็กลับบ้านนะฮะ สวัสดีฟ้าสดใส พร้อมกับแมวเต็มแลบของผม เลี้ยงแมวไว้ในบ้านด้วยดีไหมเนี่ย <laughs> อืม อ่ะสำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้ฮะขี้เกียจนั่งทำคลิปนะฮะ โอเคฮะสำหรับวันนี้สวัสดีบ๊ายบายครับผม